อยากจะแนะนำคลิปวิดีโอหรือ playlist โดยการใส่ที่การ์ดหรือตัว i ข้างบนนี้นะคะทำได้ง่ายๆด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ ปาไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ การใส่การ์ดหรือตัว i บนคลิปของเรานะคะเราจะทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ คือถ้าทำผ่านในแอปนี้ไม่ได้นะ ต้องทำผ่านในเว็บนะคะ เราเข้ามาใน Google ค่ะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า youtube.com พอถึงหน้านี้แล้วนะคะ เรามาเช็คตรงจุด 3 จุดข้างบนนี้ค่ะ เราก็มาเลื่อนดูตรงนี้ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป กดเลือกเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เรามาจิ้มที่ไอคอนของเรา เลือก YouTube Studio ค่ะ อันนี้ เรามาจิ้มตรงนี้ค่ะ มันคือวิดีโอของเรานะคะ ที่เราได้อัปโหลดลงไปแล้วนะ แล้วจากนั้นเราก็มาดูว่าคลิปไหนที่เราอยากจะใส่การ์ดนะคะ สมมติว่าอิงจะใส่ตัวนี้เนาะ จิ้มเข้าไปเลย ทีนี้นะคะเราเลื่อนมาทางขวานิดนึง แล้วเราก็เลื่อนลงค่ะ จะมีคำว่าการ์ดอยู่เนาะ เราจิ้มเข้าไปเลย แล้วเราก็กดเพิ่มการ์ดค่ะ เราสามารถใส่การ์ดอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีวิดีโอหรือ playlist หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีหลายช่อง เราก็สามารถโปรโมทช่องของเราอีกช่องหนึ่งลงไปในคลิปได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่แบบสำรวจให้แสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ย เราจะใส่วิดีโอกันมากกว่านะคะ อิงก็จะมาสร้างวิดีโอหรือ playlist นะคะ กดคำว่าสร้างตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่วิดีโอ เราก็มาเลือกเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่ playlist นะคะ เราต้องมาจิ้มตรงนี้ playlist แต่คืออิงจะแนะนำวิดีโออะเนาะ อิงก็มาที่การอัปโหลด แล้วก็เลือกวิดีโอเลยค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะ เราเลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็กดสร้างการ์ดค่ะ การ์ดที่เราเพิ่งใส่ไปนะคะ คือมันจะมาขึ้นตรงกับเส้นสีฟ้า สีน้ำเงิน นั่นแหละ นี้ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะให้โชว์การ์ดตรงส่วนไหนของวิดีโอนะ สมมติว่า เอาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาลองเล่นดูว่ามันขึ้นโอเคหรือยัง ในคลิป 1 คลิปนะคะ สามารถใส่การ์ดได้ 5 อันนะ ถ้าเกิดว่าเรา ใส่ทุกอย่างโอเคแล้ว ระบบจะเซฟให้อัตโนมัตินะ เราก็สามารถกดออกได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อวิดีโอในโทรศัพท์ หรือการแต่งรูปในโทรศัพท์นะ กดติดตามช่องอิงคัทตัดคลิปไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ